วันนี้สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นอยู่แล้วล่ะก็คือหลวงพ่ออลงกตเนี่ย ได้มีการลาสิกขาแล้วคือเดิมตอนแรกเนี่ยบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยบอกว่าตอนที่มีการนำหมายจับไปจับกุมหลวงพ่อเนี่ย ไม่ได้รับความร่วมมือเท่าที่ควรฮะหลวงพ่อก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือยังไม่ยอมให้ข้อมูลเท่าที่ควรจนกระทั่งบิ๊กเต่า วันนี้ต้องเป็นคนเกลี้ยกล่อมเองฮะให้ หลวงพ่ออลงกต ลาสิกขาฮะคุณผู้ชมฮะอ่ะและต่อไปนี้จะเป็นการเข้าเนื้อข่าวแล้วฮะไปดูช่วงนี้ฮะที่หลวงพ่อ ลาสิกขาหลวงพ่ออลงกตซึ่งน่าจะเป็นการปิดตำนานหลวงพ่ออลงกตแห่งวัดพระบาทน้ำพุฮะไปดูฮะ
ให้จงจำข้าพเจ้าไว้ว่า บัดนี้ข้าพเจ้าเป็นคฤหัสถ์แล้ว ทุติยัมปิ
หลวงพ่อท่านเต็มใจ
เต็มใจครับ
สำนึกในสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ครับ
นะแล้วท่านก็ยอมสึก โดยท่านเองเลยไม่ไม่มีใครบังคับนะ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
มีช่วงหนึ่งเนี่ยผมก็ส่งของไปช่วยที่วัดอยู่ ไป
คุณผู้ชมตั้งแต่เราเสนอข่าวมาตั้งแต่กรณีอ่ะถ้าย้อนไปแค่สีกากอบสีกาเกณฑ์จำได้ใช่ไหมฮะกรณีเจ้าคุณแย้มนะแห่งวัดไร่ขิงแล้วก็สีกากอบที่พานะฮะบรรดาพระต้องลาสิกขากันเป็นจำนวนมากเพราะว่ามีความสัมพันธ์นะฮะแล้วก็มีเรื่องของการทุจริตการโกงเงินก็มีเหมือนกัน แต่กรณีของหลวงพ่ออลงกตน่าจะเป็นสิ่งที่ช็อกสังคมไทยจริงๆแม้ว่าหลายคนบอกว่ารู้มานานแล้วล่ะว่าวันหนึ่งจะต้องเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น แต่วันนี้คงไม่มีใครคิดนะฮะว่าสิ่งที่หลวงพ่ออลงกตซึ่งช่วยเหลือผู้ป่วยโรคเอดส์ เอช ไอ วี แล้วก็วัดพระบาทน้ำพุซึ่งมีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน สามสิบถึงสี่สิบ ปี มันเดินมาถึงจุดจบแบบนี้ได้ยังไง มันช็อกฮะเพราะว่าทิชาก็เคยทำบุญผมก็เคยทำบุญผู้ชมทั่วประเทศต้องเคยทำบุญวัดพระบาทน้ำพุผมเชื่อมั่นมากๆนี่ฮะมันเป็นเหตุการณ์ที่วันนี้หลวงพ่ออลงกตฮะหรือชื่อจริงคือนายอลงกตภูลมุก ทำการลาสิกขาฮะสิ้นสุดความเป็นพระและเปลี่ยนใส่ชุดขาวนะครับต่อหน้าบิ๊กเต่าฮะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อที่จะนำเข้าสู่ขั้นตอนดำเนินคดีตามกฎหมายหลังจากถูกจับกุมเมื่อคืนนี้นะฮะช่วงเวลาประมาณสองนาฬิกาโดยตำรวจกองปราบเองครับมีการนำกำลังเข้าจับกุมตัวนะฮะหลวงพ่ออลงกตหรือว่าปัจจุบันคือนายอลงกตภูลมุกนะฮะอดีตเจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุตามหมายจับของศาลคดีทุจริตและประพฤติมิชอบนะฮะ คุณผู้ชมฮะจริงๆแล้วเนี่ยศาลคดีทุจริตเนี่ยออกหมายจับทั้งหมอบีและ หลวงพ่ออลงกตเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม มันผ่านมาสี่วันนะฮะจนกระทั่งวันนี้ตำรวจต้องตัดสินใจเข้าจับกุมหลวงพ่ออลงกตและหมอบีเพราะด้วยความเคารพหลวงพ่ออลงกต มีแนวโน้มจะหลบหนีฮะนี่คือคำพูดของตำรวจฮะ แต่จนกระทั่งตอนแรกเดิมเนี่ยบิ๊กเต่าเองก็บอกบอกว่าจริงๆเนี่ยจะจับตอนเช้าแปดโมงฮะแต่เนื่องจากด้วยพฤติการของหลวงพ่ออลงกตที่มีแนวโน้มจะหลบหนีทำให้ตำรวจต้องตัดสินใจเข้าจับกุมเมื่อคืนนี้เลยนะฮะที่เอ่อที่ใจฟ้าอะคาเดมี่นะครับคุณผู้ชมฮะหมายจับที่มีการออกเนี่ย เอ่อคุณอลงกตพูลมุกหรืออดีตพระอลงกตโดนแจ้งข้อหาเนี่ยสี่ข้อหาฮะหนึ่งคือเป็นเจ้าพนักงานฮะแต่เบียดบังนะฮะมีการยักยอกทรัพย์สองเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบสามฟอกเงินและสี่สมคบโดยตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงินร่วมกับนายเสกสรรทรัพย์สืบสกุลหรือว่าหมอบีทูตสื่อวิญญาณนั่นเองนะครับ ขณะเดียวกันฮะคุณผู้ชมฮะ ทางด้านของอดีตหลวงพ่ออลงกตซึ่งเดิมเนี่ยอย่างที่บอกไปตำรวจเนี่ยไปจับที่บริเวณอาคารสนามฟุตบอลใจฟ้าอะคาเดมี่นะฮะแล้วปรากฏว่าพอตรวจค้นในรถเนี่ยเจอเงินสดหลักแสนฮะกระจายอยู่ตามกระเป๋าต่างๆซึ่งเดิมคนเข้าใจว่าหลวงพ่อตำรวจยังบอกเลยครับว่าพฤติกรรมของหลวงพ่อคือเหมือนจะหลบหนีแต่เลขาปูจริงให้สัมภาษณ์วันนี้บอกว่าจริงๆหลวงพ่อไม่ได้จะหลบหนีนะฮะเดิมเนี่ยหลวงพ่อเนี่ยคือไปที่ใจฟ้าอะคาเดมี่แล้วกำลังจะเดินทางกลับวัดไปมาจำวัดน่ะนะฮะแต่สุดท้ายตำรวจก็อย่างที่เห็นฮะตัดสินใจเข้าจับกุมทั้งหลวงพ่อและหมอบีเดี๋ยวหมอบีเดี๋ยวให้ค่อยทิชาเล่านะฮะ